กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนกับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เนาะก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือน หก แล้วนะครับผมใกล้จะสิ้นเดือนแล้วอีก หก วันนะครับ หก วันเองอ่ะ ลาวพัฒนานะวันนี้ก็นำมาฝากนะครับผมฝนตกวันนี้งดไลฟ์นะครับ เออแต่รู้สึกว่านะ เวลาผมไม่ลงไลฟ์นะมันจะมาดีนะมันไม่เขวหรือเปล่า <laughs> เออ นะ <laughs> เป็นเคล็ดหรือเปล่า วันนี้วันจันทร์ไม่ใช่สิวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งตรงกับวันพระนะครับวันพระหลายคนจับตามองที่แปดกับเก้านะครับมาตามเป้านะครับ นะมาดูผลออกเขานะครับเขาออกไปที่ เอ่อหนึ่งแปดเก้าหนึ่งศูนย์หกนะครับ หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ศูนย์แล้วก็หกนะครับหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ศูนย์หกนะครับ ให้วิ่งรูดนะครับวันนั้นผมให้หนึ่งกับสามนะครับ เข้าหนึ่ง หนึ่ง x x หนึ่ง อ่าตารางมาที่หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้า ศูนย์มีนะครับไม่มีศูนย์หก วันนั้นเน้นศูนย์อยู่นะครับ <laughs> หลักสิบ ศูนย์สามนะครับ มาที่ศูนย์หกเนาะ ก็เลขไม่น่าหลุดนะครับวันนั้นให้เก้าหนึ่งสามนะครับก็มาทั้งเก้าทั้งหนึ่ง อ่ะสองตัวเลยนะครับเก้าหนึ่ง ตัวเน้นนะครับเข้าไปที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับล่างนะครับเนาะ ก็สังเกตว่าผมจับหนึ่งเก้านะมันไม่ใช่มันเก้าหนึ่งตรงนี้เนาะเสียดายเนาะ อ่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็วันนั้นผมเน้นให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ศูนย์สาม เก้าสาม แล้วก็เก้าศูนย์นะคิดว่าศูนย์นะเก้าก็น่าจะมีและหนึ่งก็น่าจะมีนะ ศูนย์ก็มา หลักสิบนะอืม ถ้ามาเก้าหนึ่งศูนย์เก้านี่จะแจ่มกว่านี้ไหม <laughs> เออบนล่างนะครับนะอันนี้ตารางก็มาศูนย์แล้วก็มาหนึ่งเก้าล่างนะครับ ไม่มีหกนะครับ โอเคมาดูวันนี้กันนะครับว่าจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับผม ลาวพัฒนาวันจันทร์วันนี้ผมวาง สูตรนี้สูตรเดิมนะครับอืม รอบนั้นผม มีอยู่วันนั้นที่ผมให้ศูนย์กับสามคือผมไป ปันใจนะครับ <laughs> ปันใจให้อีกสูตรหนึ่งเขาเขา ทำผม เสียเส้นเลยนะครับ สูตรนั้นนะฮะเอาสูตรนี้ ไปดูนะครับ วิ่งยาวมาที่สิบ ห้างวดนะครับก็คือยังไม่สะดุดนะครับ สิบห้างวดนะที่ ได้มานะครับสูตรนี้ลองตามดูนะครับน่าจะมีสักตัวให้เห็นนะครับ วันนี้ผมวางตัวเด่นวิ่งรูดไปที่ หก แล้วก็แปดนะครับสองตัวนี้นะครับต้องมีมาแน่นอนสักตัวหนึ่งนะครับ อาจจะไม่มาสองตัวได้ไหมก็ได้นะครับนะ แต่วันนี้ดูเปอร์เซ็นต์เหมือนจะมาตัวเดียวหรือเปล่านะครับ ให้หกกับแปดเป็นตัวเด่นนะครับจากหลายๆสูตรอ่า ทีนี้มาดูเลขในตารางนะครับตารางผมรอบที่แล้วก็คือเข้าไปที่ หนึ่งเก้านะครับรอบนี้จะวางตัวไหนนะครับชัดเจนไหมภาพเสียงน่าจะชัดนะครับวันนี้ผมขยายเต็มหน้าพอดีเลย <laughs> เอออ่ะ ทีนี้มาดูเลขในตารางนะครับตารางผมจะขาดไม่ได้นะครับก็ต้องมี <coughs> มีอะไร มี แปด มี หก แล้วต้องมีอะไรอีก มีหกมีแปดแล้วก็ต้องมี เจ็ด นะครับวันนี้ตัวเด่น หก เจ็ด แปด แล้วก็ ประกอบไปด้วย ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดวันนี้เรียงเลยนะครับ เรียงแบบสามตัวแล้วก็ไปเว้นหก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดรอบที่แล้วผม หนึ่ง สอง สาม สี่รอบที่แล้วนี่ผมวางไปแค่ห้าตัวนะครับ หนึ่งนี่ โอ้เป็นกากบาทเลยนะครับ <laughs> ห้าตัวมาสองตัวนะครับหนึ่ง เก้านะครับวันนี้ขออนุญาตเพิ่มอีกตัวหนึ่ง อ่าผมจะไม่พยายามวางเกินหกตัวนะครับเพราะลาวพัฒนานี่ออกแค่หกตัวนะครับ นะรอบที่แล้ววางไปห้าตัวเข้าไปที่สามตัวขาดอยู่สองตัวนะครับตรงนี้ ไม่มีหก ขาดไปตัวเดียวเนาะสี่ตัวทั้งนั้นมาสี่ตัวเนาะถ้ามีหกด้วยตัวหนึ่งนะครับเออ <coughs> หกกับแปดนะขาดรอบที่แล้วทั้งนั้นก็ครบหกตัวใช่ไหม หกกับแปดเพราะหนึ่งมันซ้ำนะครับ วันนี้ขออนุญาตวางหกตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด แปดอยู่ตรงกลางจะเด่นไหมหรือจะยังไงจะมาไหม ตัวเด่นนะครับวันนี้ผมมองดูตัวเด่นเหมือนจะ เหมือนจะ อืม ทิศทางเดียวกันเยอะนะ <laughs> เออนะครับเมื่อวานเมื่อคืนผมก็ได้เข้าไป อ่ะทักทายพ่อครูนะครับพ่อครูคำคูณนะครับ เนาะก็มีแปดนะพ่อครูคอนพูดคุยพ่อครูเหมือนจะเน้นแปดอีกนะโอ้โหเออ หลายสำนักเหมือนเทไปที่แปดนะวันนี้ <laughs> จะ ประชุมเพลิงหรือเปล่านะ <laughs> จะประชุมเพลิงแปดหรือเปล่านะถ้าถ้าแปดไม่มานะ หรือใครมีต่างกันจากนี้ป่ะ <laughs> อ่ะทีนี้มาดูตัวเจาะนะครับหกกับแปด ตัวที่น่าจะมานะครับถ้าหกนะ มีหกอะไรบ้าง หกหนึ่ง หกสอง นะครับ หกหนึ่งหกสอง แล้วถ้าแปดล่ะ หกหนึ่งหกสองแล้วก็มีอะไรอีก แปดหนึ่ง หกหนึ่งหกสองแปดหนึ่ง อันนี้จับในเลขตารางเลยนะหกหนึ่งหกสองแปดหนึ่ง ศูนย์แปด แปดสอง แปดสาม ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดแปด นะ ขออนุญาตสิบชุดนะรอบที่แล้วแค่เก้าชุดนะ เพราะว่าห้าเลขห้าตัวจับได้เก้าชุด รอบนี้ขออนุญาตเพิ่มอีกตัวเพราะว่ามีเลขหกตัว ขอเพิ่มตัวหนึ่งก็คือเจ็ดแปดนะครับทำไมผมไม่จับหกแปด <laughs> ไม่รู้เหมือน เหมือนจะมี ความรู้สึกว่าเจ็ดแปดน่าจะสวยกว่านะครับ เด่น อ่ะ ส่วนชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวผมวาง ไปที่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หลายคนสงสัย เด่นหกกับแปดแล้วทำไมไปจับสามตัวหนึ่งศูนย์เจ็ด อ่า <laughs> เออนะครับ <laughs> มีเหตุผลนะครับนะเขาอาจจะมาหกหนึ่งได้นะครับ หกหนึ่งศูนย์เจ็ดนะ อ่ะ หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็ สักตัวหนึ่ง สามตัวนี้ทำไมเดี๋ยวนี้ผมจับสามตัวยากเหลือเกินไม่มันไม่เหมือนน้อยนะน้อยผมยังเข้าบ่อยอยู่นะ สามตัวลาวนี่จะพลาดตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ตลอดหรือไม่ก็เข้าตัวเดียว หรือไม่สองตัวแล้วก็จะพลาดไปตัวเนี่ยอืม อ่ะแล้วก็มีอะไรอีก ที่ผมมองนะ อ่ะ เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ถ้าอีกตัวหนึ่งผมกลัวตัวนี้มานะบางทีถ้าหกเขาหลุดนะเอ้ยถ้าหกหรือแปด คือถ้า มันหกกับแปดผมว่าอาจจะมาตัวเดียวนะที่ผมมองนะครับ ตอนนี้กระแสแปดมันมาแรงมากเลยนะครับกระแสแปดเหมือน ผมกลัวเขาประชุมเพลิง <laughs> แอดมินนะ เออหลายๆท่านก็แปดนะครับ รู้สึกว่าวันจันทร์นี้เขาจะเล่นตลกเรามากเลยนะครับตัวไหนที่เด่นๆนะ <laughs> เด่นหลาย ตายมูเขาว่า <laughs> เด่นหลายตายมูคือถ้าระวังนะระวังแปดนี่แหละ คือเหมือนจะเขาจะประชุมเพลิงหรือเปล่า นะคือถ้าไม่มีอะไรหลุดนะอาจก็อาจจะมา อีกตัวหนึ่งที่ผมมองไว้นะครับก็ไม่รู้ถ้าชอบตัวนี้ไม่ชอบก็ไม่ตามได้นะครับผมวางไปที่ เจ็ด เจ็ด แปดนะครับอาจจะมองต่างจากคนอื่นนิดนึงเจ็ด เจ็ด แปด คืออาจจะเป็นหนึ่ง เจ็ดประมาณนี้หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด นะครับคือวันจันทร์เนี่ยเขาออกชอบออก ถ้าไม่เบิ้ลหรือไม่ก็อาจจะเบิ้ลหน้าอะไรประมาณนี้คือมีตัวเลขซ้ำสักตัวหนึ่ง ถ้าตัวเลขซ้ำผมยังมองไว้ที่เจ็ด เจ็ดกับแปดนี่แหละแต่แปดมันเด่นอยู่นะ รอบเนี้ยหกเจ็ดแปดมันมีแน่ๆแต่มันจะมาตัวไหนส่งตัวไหนอะ ใช่ เด่นที่สุดน่าจะเป็นเลขแปด แต่ผมกลัวเขาเล่น <laughs> เขาเล่นตัวตัวที่ดังนะและคนตามเยอะก็คือเลขแปดเพราะฉะนั้นผมให้ระวังแต่ถ้าเขาไม่หนีก็อาจจะเป็นตัวนี้ได้นะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ เลขพี่น้องก็คือเจ็ดแปดที่ผมวางห้อยท้ายไว้ตรงเนี้ยที่ผมจับผมไม่จับหกแปดแต่ผมจับเจ็ดแปดนะครับผมมองไว้ที่เจ็ดแปดมากกว่าหกแปด เลขพี่น้องถ้ามานะก็คือเจ็ดแปดแล้วก็ออกเจ็ดเจ็ดแปดตรงนี้เลย อันนี้อันวันนี้ผมพยายามวางตามหลักเลย <coughs> สิบบน หรือบนนี่แหละบนอาจจะมีเจ็ดกับศูนย์นะถ้าผมมองไม่ผิดนะครับก็คือ บน อาจมีศูนย์กับเจ็ดไม่ศูนย์หรือหรือไม่ศูนย์ก็เจ็ดนี่แหละ นะน่าจะประกบคู่เข้ากับอะไรได้ศูนย์เจ็ดมาได้ไหมถ้ามาสองตัวก็ได้เหมือนกัน หรือไม่ก็ศูนย์แปดหรือไม่ก็เจ็ดแปดนี่แหละผมมองประมาณนี้ถ้าเป็นเจ็ดหกนี่ต้องขออภัยนะถ้าใครไปวิ่งรูดหกนี่ก็โอเค มานะครับผมไม่ได้จับเจ็ดหกให้นะครับ คือผมพยายามจับให้น้อยลงนะ หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด ทีนี้มาดูตัวเน้นนะครับก่อนที่จะไปดูเลขไม่น่าหลุดนะครับไม่ไปดูตัวเน้น ตัวเน้นผมวางไปที่ตัวนี้นะครับ ตัวเน้นวันนี้นะครับผมวางไว้ที่ หกหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด นะครับ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์แปด หกหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ผม ถ้าแปดมานี่แปดสาม แปดสองก็สวยนะครับนะ เกิดเขาอยากออก <laughs> เออ นะ หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็อะไรอีกนะแป๊บหนึ่งนะ สี่ตัวไปแล้วนะครับ เนี่ยขนาดตัววิ่งรูดผมยังจับเจ็ดเยอะกว่าอย่างเนี้ยศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด หกกับแปด หกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด แล้ว ก็ สักตัวหนึ่งเจ็ดแปดไหม ชอบเจ็ดแปดไหมบนเนี่ยไม่แน่นะเนี่ย กลัวห้อยท้ายจังเลย นะ หนึ่งสองสามสี่ ตัดสินใจ นะครับ ตัวนี้ ระหว่างแปดสองกับแปดสาม เอาเป็น แปด สอง นะครับ แปดสอง แล้วก็ ประมาณนี้แหละอ่ะเจ็ดแปดนี่ก็ ให้ห้อยไปด้วยนะไม่แน่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถึงจะเป็นตัวเด่นแต่ผมจับให้แค่สองชุดนะครับหก หนึ่ง หก สองนะครับเพราะว่าสูตรมันได้หกกับแปดอะนะแต่ผมมองไว้ว่าถ้ามาน่าจะเป็นหก หนึ่งกับหก สอง ถ้าใครชอบหกตัวอื่นต้องขออภัยผมมองไปที่หก หนึ่งกับหก สอง สองตัวเอง แล้วถ้าแปดก็น่าจะเป็นแปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สอง แปด สามแล้วก็เจ็ด แปดนะสังเกตว่าแปดต้องจับเยอะกว่านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สอง แปด สามแล้วก็เจ็ด แปดส่วนเจ็ดผมจับมาสามชุดเยอะกว่าหกนิดนึงศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ชุดนู่นนะศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สองแล้วก็เจ็ด แปด นะเพราะฉะนั้นก็แปดน่าจะเด่น แล้วก็อาจจะมีหกคือตัวเด่นมากส่วนมากบางทีก็ไม่มานะ <laughs> ผมกลัวเขาจะเทจริงๆนะวันนี้แปดนะหลายสำนักต้องระวังไว้ด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งคือที่ผมชอบก็คืออาจจะเป็นเจ็ดแปดนี่แหละพี่น้องนะครับขออนุญาตเพิ่มเป็นหกตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะ จากตรงนี้เพราะว่าผมจับสามตัวให้ด้วยเจ็ดแปดตรงนี้ก็ต้องเน้นหน่อยนะครับ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดแล้วก็ศูนย์ แปด แปด สอง หก หนึ่ง <coughs> คือ ถ้าเลขไม่หนีแปดนะครับถ้าเลขไม่หนีแปดนะในกรณีถ้าไม่หนีแปดนะ ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็นศูนย์ แปดคือถ้าไม่หนี นะครับถ้าไม่หนีอาจจะเป็นศูนย์ แปด แล้วก็ เจ็ด แปด นะมากกว่าแปด สองนิดนึงแปด สอง สังเกตดูจากการจับสามตัวนะครับนะ ถ้าไม่หนีก็จะอยู่ประมาณนี้แหละเลขแปด ศูนย์ แปดเด่นที่สุดแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้นี้ อ่ะ ถ้าเลขไม่หนีแปดอืม แต่ถ้าหกมาผมชอบไปที่ล่างมากกว่านะหก หนึ่ง หนึ่ง หกอะไรประมาณนี้เลขหนึ่งอ่ะ เลขหนึ่งอ่ะผมชอบไปที่ล่างนะ นะเลขหนึ่ง หก หนึ่งกับเจ็ด หนึ่งนี่ผมชอบล่างนะครับ มากกว่าก็กันบนไว้ นี่หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดแต่ศูนย์ เจ็ดผมชอบไปที่บนมากกว่ากับเจ็ด แปดเนี่ยศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด อันนี้ อืมถ้าความชอบส่วนตัวคือผมผมแยกให้ได้นะครับระหว่างบนผมชอบอะไรบนผมจะชอบไปทางหนึ่งเนี่ย หกหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะหกหนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วก็แปดหนึ่งอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยหกสองเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะเป็นเลข ล่าง สี่ชุดนี้ ส่วนบนมันจะอยู่ที่โซนศูนย์แปด แปดสอง แปดสาม ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสอง อ่าอันนี้คือ เนี่ยตามหลัก อยู่ประมาณนี้ ทีนี้มาดูเลขไม่น่าหลุดนะครับเลขไม่น่าหลุด ผมให้ไปที่สามตัวนี้ต้องมีมาแน่ๆนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัว อาจจะสองตัวเหมือนรอบที่แล้วก็คือเก้ากับหนึ่งนะครับ เลขไม่น่าหลุดรอบนี้ผมวางไปที่ ศูนย์ แล้วก็ หกแล้วก็ แปดนะครับศูนย์ หก แปด อาจจะมาสองตัวได้ก็คือศูนย์ แปดนะครับหรือไม่มาตัวเดียว <laughs> หรือไม่มาสองตัวอย่างเงี้ยศูนย์กับหกแต่จะมาศูนย์ หกตัวเดิมไหมก็ไม่น่าจะนะครับไม่น่าจะ คือผมถึงวางไว้อะหกศูนย์ไม่มีนะมีศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ดผมมีหก หนึ่ง หก สอง นะครับ อ่ะประมาณนี้ นะครับ ถ้าให้เน้นล่างเน้นอะไรนะครับ บนน่าจะหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิล่างน่าจะหนึ่ง แล้วก็บนอาจจะมีศูนย์กับเจ็ด ติดแต่ศูนย์กับเจ็ดจะประกบกับอะไรนี่แหละตัว ตัวที่เขาจะส่งมานะครับศูนย์กับเจ็ดนะครับ นะโครงสร้างนะไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะอันนี้คือผมลอง ลองทำให้นะครับก็คือ ถ้าให้วัดใจเม็ดเดียวนะครับ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดอ่าสังเกตว่าแปดผมไม่มี ให้ผมวัดใจนะ <laughs> เออชุดวัดใจนะครับ เม็ดเดียวแข็งๆสี่ตัว อ่ะ วัดใจไปที่หกหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ ก็คือชุดนี้เลยนะครับวางหนึ่งไว้ที่ หกหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับสังเกตว่าหกกับแปดเนี่ยเด่นเลยแต่ไปจับไม่มีแปดนะครับอันนี้ผมกลัวแปดเขาเทจริงผมกลัวแปดเขาเทเพราะว่าดังมากแต่ถ้าไม่เทก็ดีไปผมก็จับไปแล้วนะตั้งห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ถ้าเขาเทก็จะกลายเป็นหกกับเจ็ดมาก็คือหกล่างหก หนึ่งประมาณนี้หก สองอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีศูนย์ เจ็ดอ่าก็สวยงามอยู่นะครับ นะ วัดใจไปที่ตัวนี้นะครับผมพยายามฉีกนี้แปดที่มันดังมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โครงสร้างนะครับ ก็ให้เด่นไปที่หกกับแปดนะครับจะมาคู่ไหน หกกับ แปดนะครับ ถ้ามาคู่เลยผมไม่ได้จับนะมันอาจจะมาแค่ตัวเดียวนะผมว่านะ หกกับแปดเนี่ย อาจจะมาแค่ตัวเดียวนะครับ อืม ล่าง ล่างเน้นหนึ่ง บนเน้นมีศูนย์กับเจ็ดนะครับนะผมว่าอยู่ประมาณนี้แหละ ล่างเน้นหนึ่งบนเน้นศูนย์กับเจ็ดประกบคู่นะครับ จะเป็น ศูนย์แปดได้ไหม เจ็ดแปดได้ไหมก็ลองดูนะครับ ล่างเน้นหนึ่ง อันนี้หกกับแปดทำไมไม่มีกับอยู่ในนี้ก็คือหนึ่งอาจจะไปประกบกับไอ้ตัวนี้ไงผม คือสูตรมันมาประมาณนี้ผมคิดว่าหนึ่งน่าจะอยู่ที่ล่างอีกเหมือนเดิมเหมือนรอบที่แล้วนะครับนะ ผิดถูกยังไงขออภัยนะครับก็คือท่านเน้น ผมจะจับให้จับสี่ตัวก็คือประมาณนี้นะ ประมาณหกหนึ่งศูนย์แปดนี่แหละที่ผมวางไว้ให้นะครับ หนึ่งอาจจะไปอยู่ล่างหรือไม่ก็หนึ่งเจ็ดประมาณนี้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะบนก็อาจจะมีศูนย์หรือไม่ก็เจ็ด ถ้าแปดมาคือเจ็ดแปดศูนย์แปดตรงนี้เลยนะตามเป้านะครับ แต่ถ้าจะมาศูนย์เจ็ดได้ไหมก็ได้นะครับเด่นคู่เลย ในกรณีที่เขาสลัดแปดทิ้งนะครับ สลัดแปดทิ้งก็คือหกมาก็จะเป็นหกหนึ่ง ไม่ก็หกสองนี่แหละ อืมล่างหนึ่ง ล่างหนึ่งกับสอง อ่ะชอบประมาณนี้นะครับนะ ล่างหนึ่งกับสองน่าจะเด่นนะครับ โอเควันนี้ก็ขอให้ ปังๆกันทุกคนนะครับเนาะ พิจารณาดูนะครับ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับผมเนาะ ไม่ได้การันตีว่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ทุกคลิปนะครับนะ วันนี้ ลองไม่ไลฟ์อีกสักวันนะครับ <laughs> เพื่อรับความปังกันนะครับผมโอเคนะครับอย่าลืมดูคลิปจบก็กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะครับ วันนี้ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ปังทั้งบนทั้งล่างนะครับถูกสองตัวสามตัวกันไป อ่า โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ